นี่
จุดที่เราคุยกัน
ในนารุ
จุดที่เราคุยกันอยู่ตรงโน้นนะจุดที่เราคุยกันอยู่ตรงนั้นนะ
น้ำนี่ในนารุน้ำนี่นะครับ ไม่
ก็ไป
นี่
แต่วันนี้ก็ไม่มีบอกข่าวมาเขาแบบนั้นแต่ท่านกองกำลังสร้างมาแบบนี้
แต่ขอ ครับ แต่ขอไม่มีการแจ้ง ปามาลวงหน้าให้ผมรู้อย่างนั้นผมก็ต้องห้ามนะครับ
ไทยเนี่ยห้ามเลยมาให้
แต่ว่าพี่
ที่กัมพูชามา
จะ นำทุนมาก็ต้องแจ้งกับผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ก็ต้องแจ้งมาให้ผมรู้อันนั้นผมโอเคแต่นี่ไม่มีการแจ้งกันเลย
หมาหนูไม่ได้ น้ำไปทำใหม่ๆเลย ทำประมาณวันที่ 23
ครับทีแล้วมาแล้ว ก็ไม่บอกเหมือนกัน คุยกันที่นู่น
นั่นน่ะวันนั้น
ตอนท่านพามาท่านบอกเราไหม
ที่ไม่ได้รู้เนี่ยผมก็ไม่ให้ทุนของผมเนี่ยข้ามมาถึงนี้นะผมขอแค่ให้ทุนของผมเนี่ยอยู่ในตะอมแต่ไม่ให้ข้ามมาถึงรูน้ำเนี่ยเพื่อความสันติเพื่อไม่ให้เพชรตามที่พูด
ไม่พื้นที่แห่งนี้
ทุกครั้งก็คุยกันที่นู่นอยู่
มันไม่ชัดเจนเลยว่าเป็นของใคร
มันยังไม่ชัดเจน
ใครก็เข้าได้นะ
ไม่ชัดเจนเลยทำไมกัมพูชาไปไม่ได้
พื้นที่นี้มันชัดเจนยังไงนี่เป็นพื้นที่ของผมเนี่ยก็มีบ้านของประชาชนผมเนี่ยพูดทั้งหมดเนี่ยเป็นบ้านของประชาชนผมเนี่ยบ้านของผมเนี่ยบ้านของประชาชนผมเนี่ย
ก็ลุกล้ำมาตั้งนานแล้วเราประท้วงไปแล้ว
แล้วก็พูดแบบว่าเป็น
สั่งมา
ไม่ผิดพื้นที่นะ
ประชาการจะมีการสั่งมาถ้ามีใครมาบ้างที่มาอยู่ในกอง
เราประท้วงเนี่ยตอนนี้นะ
เพราะว่าเนี่ยบ้านของประชาชนผมก็เยอะนะ ประชาชนผมก็มานานแล้วมาอยู่ที่นี่นานแล้ว ห้ามได้ห้ามได้ ผมพูดตรงๆห้ามได้
ก็ที่เป็น
ห้ามได้
ผู้นำประสานงานประจำที่นี่ที่เขาไม่ได้สั่งมาถ้ามีทางใครมาอยู่พื้นที่
ห้าม นะ
ก็ต้อง
ห้ามได้ ตอนผมนะผมก็ต้อง หาคนเดียว ต้องนั้นผม ฟังได้ ต้องนั้นผม
พุ่มยุ่งยากของไทยทำไมมีใครสร้างมาถ้าพอความหลายนี้มีใครมา
นั่นนะ ผมขอให้
ขึ้นไป
ให้เกียรติกัน